สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะนัตตี้เองค่ะ วันนี้มาทำอะไร วันนี้ไม่ได้มาทำอะไร เออ วันนี้ต้องบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนั่นก็คือปี สองพันสิบเอ็ด นั่นเองค่ะ คลิปวิดีโอตอนแรกของนัตตี้ได้ถูกปล่อยออกไปนั่นก็คือรีวิว แอค มิวลาด Acne Complex Kit เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปี ซึ่งไวมาก คือบอกว่ายังตกใจตัวเองเลยว่า เฮ้ย นี่ หนึ่ง ปีแล้วเหรอที่ฉันทำวิดีโอมานะคะ ก็คือครบรอบวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนั่นเอง ก็คือถือว่าเป็นอ่ะ เออ หนึ่งปีแล้วที่เราได้รู้จักกันนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะมาขอบคุณทุกๆคนที่คอยติดตามชม ติดตามให้กำลังใจนัตตี้เรื่อยมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันมาก่อน รุ่นพี่นางกอทั้งหลาย รุ่นพี่ผู้หญิง แล้วก็รุ่นน้องที่รู้จักกัน เพิ่งมารู้จักกันก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนๆที่เคยติดตามที่รู้จักกันมาก่อน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้นั่นคือแฟนคลับที่รู้จักกันทาง YouTube ทางพันทิปหรืออะไรต่างๆ ก็ที่เคยเขาดูวิดีโอนัตตี้ก็ติดตามต่อ แอด Facebook มาคุยกัน ก็ถือว่าเป็นแฟนคลับทุกคนยังไง แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนค่ะ สำหรับในแฟนคลับขอพูดถึงคนหนึ่งก็คือน้องบี เออ เป็นแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับจริงๆ ซึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อน คือปลื้มน้องมาก ปลื้มมากจริงๆ คือแบบว่า วันนั้นไป ไปที่มาบนคลองแล้วก็ไปเจอน้องเขา แล้วน้องเขาก็มาเข้ามาทัก คือน้องบีเนี่ยเขาเป็นรุ่นน้อง เอ้ย เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนัดคนหนึ่งที่รู้จักกัน เออ แล้วเนาะ แล้วน้องบีเขาก็เข้ามาทักเนี่ยบอกว่าพี่นัตตี้ใช่ไหมเนี่ยเรา หนูเคยดูวิดีโอของพี่ หนูชอบพี่มากเลยอย่างนู้นนี้ ซึ่งแบบตอนนั้นเราบอกว่า ดีใจมากที่เราเจอแฟนคลับจริงตัวเป็นๆ ซึ่งแบบว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยอะไรกันมาก่อนเลย ไม่เคยคุยแม้แต่ทางใน Facebook มาก่อน แล้วน้องเขามาเข้ามาทักแล้วบอกว่า ดีใจมากวันนั้นแบบน้ำตาจะไหล ก็เลยบอกว่าเออ ให้น้องบีแอด Facebook มาเพื่อมาคุยกันนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงๆ ไม่รู้จะไม่รู้จะหาคำอะไรมาพูดแล้วว่าแต่เราต้องบอกว่า ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตาม ขอบคุณทุกๆคำติชมที่ติชมกันมา เพื่อให้เราไปพัฒนามากยิ่งขึ้นนะ อันนั้นน่ะเราขอบคุณ ขอบคุณมากจริงๆ แต่อีคำด่าเนี่ยขอนะ คือบอกว่า เฮ้ย แบบว่าเราติชมเรารับทุกอย่างเลยรับจริงๆ แต่แบบไม่ใช่มาด่าแบบว่า หน้าตาทุเรศไม่สวยอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งแบบว่า เฮ้ย กูรู้ว่ากูไม่สวย กูรู้ตัวเองมาตลอดว่ากูไม่สวย กูไม่เคยมโนว่าตัวเองสวย คือแบบว่าเราเข้าใจ คือแบบว่า ยังไงอ่ะ เราไม่ชอบนะที่แบบมาด่ากันอ่ะ คือถ้ามาด่าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องดูจบ แค่นั้นเราไม่ เราไม่ได้ซีเรียสอะไรทางนั้น แต่บอกว่าอย่าขอ อย่ามาด่าเลย แต่ถ้าเป็นติชม เพื่อให้เราพัฒนาแนวทางมากยิ่งขึ้นอ่ะ เออ อันนั้นเราโอเค ซึ่งแบบ อย่างนัตตี้มีเพื่อนคนหนึ่งที่แบบว่า คอยติตลอดว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีซึ่งเราก็รับฟังตลอดเราไม่เคยโกรธถึงสไตล์การพูดของนางใน Facebook จะบอกว่า ทุกคนหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยแรงหรือเปล่าแต่บอกว่าหรือคือเราเป็นเพื่อนกันเราเข้าใจไงว่านางเป็นคนอย่างนี้เออเราคือเราเก็บข้อมูลตลอด ซึ่งแบบเราก็เออ พอเขาพูดมาอย่างนี้แล้วโอเคปรับปรับปรับปรุงเพิ่มมากขึ้นก็เลยบอกว่าทำให้พัฒนายิ่งขึ้นอ่ะเราอยากพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเราอยากอยู่นานๆเข้าใจปะคืออย่างคลิปวิดีโอตัวแรกทุกคนจะเห็นเลยว่าพูดแบบว่า ยังพูดติดๆขัดๆต้องแบบมีดูสคงสคริปต์อะไรมั่งแต่แบบช่วงหลังๆมาคือด้นสดอย่างเดียวเลยนะไม่มีสคริปต์ก็ ยังไงอะคือ คือหนึ่งปีที่ผ่านมาเราพัฒนาขึ้นมาก จนแบบว่าเฮ้ยเราเราเราได้มาถึงขนาดนี้เราคือรู้สึกว่าเราดีมากเราต้องขอบคุณทุกๆคนมากที่ติดตามเรานะคะ ยังไงเราก็จะทำคลิปวิดีโอเพื่อ แชร์ให้ทุกคนต่อๆไปนะคะ สุดท้ายนี้ก็ อยากจะขอบคุณอีกนั่นแหละไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแต่ น้ำตาจะไหลคือแบบดีใจมากจริงๆที่บอกว่า ทุกคนให้การติดตามนะคะ แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือสำหรับ NutTy แล้วก็อีกโปรเจกต์ที่ NutTy ทำร่วมกัน สาม คนนะคะ นั่นก็คือ Delicious นั่นเองก็มีป๋อมเลอป๋อม แล้วก็น้องการโลโมโปสการ์ดนะคะ ก็จะมีทำร่วมกัน สาม คน แต่ในช่วงนี้อาจจะบอกว่าห่างหายไปหน่อยเพราะว่าแต่ละคนก็แยกย้ายไปทำ ไปอยู่ต่างคนต่างที่นะคะ ก่อนจะกลับมารวมตัวกันได้อีกทีหนึ่งก็อาจจะบอกว่าใช้เวลาหน่อยนึง แต่ก็เออ อยากให้ทุกคนติดตามกันแหละว่ามันมันจะต้องมีอะไรต่อไว้นั่นแหละ ฉันหวังอย่างนั้นคือ ยังไงเราก็ต้องได้เจอกันอยู่ดีนะคะ ยังไงก็วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ